สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารและเรื่องราวดีๆกับทางช่องของเราด้วยนะครับ หมอปลายเตือนย้อนคำทำนายหมอปลายเตือนทักษิณกลับไทยอันตรายติดคุกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กไว้เมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบเตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตรหลังจากมีกระแสข่าวจะกลับไทยในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการเลื่อนเรื่อยมา โดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรบอกจะกลับไทย ไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่า ดวงของท่านอดีตนายกทักษิณจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆและเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไรย้อนคำทำนายกันอีกครั้ง ท่านโยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหนคุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านโยมบอกว่าเขาพยายามมากๆถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อนแล้วถึงจะประกาศแต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองดีกว่าจะไม่ปลอดภัยยอมเสียสัจจะเถอะบอกจะกลับมายี่สิบครั้งใช่ไหม มีครั้งที่ยี่สิบเอ็ดเถอะเพื่อชีวิตตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่าถ้ารออีกสามปีจะกลับมาแบบพิเศษแต่ถ้ากลับมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็มีโอกาสติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมและกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเอง ห้า เรื่องผวารับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หนึ่ง จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาดเป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหมจะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัด จนกลายเป็นข่าวใหญ่จะมีคนตายประมาณหลักสิบ ช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม สอง ยานพาหนะสี่ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอนความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี สาม จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือนหนึ่งถึงเดือนสามยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือนหกถึงเดือนเจ็ด โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาวจะมีคนเสียชีวิตแต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิดแต่เป็นโรคเกี่ยวกับปอด สี่ ในช่วงปีใหม่ มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่งมีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมมีความคล้ายเวทีมีคนล้นออกมาจะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ ที่ไหนอึดอัดคนเยอะให้หลีกเลี่ยง ห้า ในช่วงปีหกหกถึงปีหกเจ็ดเป็นปีแห่งไฟไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟจะมีการระเบิดใต้น้ำประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆให้หลีกเลี่ยง นิมิตพิศวงอาจารย์ไพศาลแสนชัยเรื่องนรกวงเล็บที่ร้อน หนุ่มคงกระพันได้สัมภาษณ์อาจารย์ไพศาลแสนชัย ซึ่งท่านมีนิมิตพิศวง คุณหนุ่มก็ได้ถามว่า อาจารย์ครับ มีสองที่คือที่เย็นก็คือที่ที่เป็นกองบุญกองกุศล กับอีกที่หนึ่งก็คือที่ร้อนก็คือที่กรรมพูดง่ายๆก็คือนรกนั่นแหละ พญาพิงคราชกับครูบาคันธาท่านพาไปใช่ไหม อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่าใช่สองคนนั้นน่ะ เป็นคนนำตลอดทุกคืนจนได้เรื่องได้ราวมากแล้ว ท่านก็พากลับ กลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็สว่างตีห้า คุณหนุ่มก็ถามว่าอาจารย์เขียนไหม อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่าไม่ต้องเขียนผมน่ะจำได้อยู่ มันจำได้ไม่รู้จำได้ยังไง คุณหนุ่มก็ถามว่า ชื่อคนตั้งมากตั้งมาย ทำกรรมอะไรมาก็เยอะอาจารย์จำได้หมดเหรอครับ อาจารย์ไพศาลตอบว่า ผิดศีลห้าข้อไหนข้อไหนว่ามาเลยแหละ แค่เขาพูดมาก็จำได้หมด ถ้าชาวบ้านทั่วไปเขาเรียกผีให้จำนั่นแหละแต่ถ้าพูดไปแล้วเจ้าของเขามาเราก็ลืมไปเลย ลบเลย แล้วก็ต้องจำเคสใหม่ คุณหนุ่มก็พูดว่า ก็ต้องมาบอกกันเต็มเลยอะสิอาจารย์ อาจารย์ไพศาลก็พูดว่า เต็มเลยคืนหนึ่งน่ะสิบกว่าเรื่อง คุณหนุ่มก็ถามอีกว่าอาจารย์แล้วเวลาไปสวรรค์ไปเจอคนที่ดีที่เขาปฏิบัติดีเขาได้ขึ้นสวรรค์ เจอไหมครับ อาจารย์ก็พูดว่าเจอ คุณหนุ่มก็ถามว่า คนดีๆเยอะเลยผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำดีช่วยเหลือประชาชนประเทศชาติบ้านเมือง อาจารย์ก็พูดว่าใครนะเจ้าของแป้งตางู อยู่ที่ดี คุณหนุ่มก็พูดว่าเหรอครับ อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่า นั่นแหละคุณว่องวานิช คุณหนุ่มก็พูดว่า เย็นเจี๊ยบเลย ท่านก็อยู่ที่เย็นสบายเลย เพราะท่านทำบุญเยอะนิมิตพิศวง อาจารย์ไพศาลแสนชัย คุณหนุ่มคงกระพันได้ถามอาจารย์ไพศาลแสนชัยว่า กลับไปที่เรื่องของพญาพิงคราชและครูบาคันธา ท่านมาหาอาจารย์ทุกคืนเลยเหรอครับ อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่าใช่ทุกคืนตราบถึงปัจจุบัน คุณหนุ่มก็ได้ถามอีกว่า หาหลังจากนั้นมาทุกคืนจนถึงปัจจุบันบัดนี้เลยเหรอครับอาจารย์ไพศาลก็ตอบว่าใช่มาถึงปัจจุบัน คุณหนุ่มถามว่ามากี่โมงครับ อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่าก็หลับแล้วก็มาเจอกัน คุณหนุ่มถามว่าอาจารย์นอนสามทุ่มใช่ไหมครับ อาจารย์ไพศาลตอบว่า สามถึงสี่ทุ่มพอหลับสนิทก็ไปแล้ว คุณหนุ่มถามว่า ท่านก็พาไปทุกวันเลยเหรอครับ อาจารย์ไพศาลตอบว่าใช่ทุกคืน พาไปที่ใหม่ไปเรื่อยๆไปหาคนนั้นหนึ่งกองบุญไปเจอคนตายตกที่ร้อนอยู่ที่เย็น คุณหนุ่มถามว่าเดี๋ยว ที่ไปที่นี่ที่นั่น ที่ไหนบ้างนะครับตรงนั้นเป็นกองบุญกองกุศลนั่นคือที่หนึ่งคือที่เย็นแล้วที่ร้อนคืออะไร อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่าก็ร้อนคนทำบาปทำกรรมไว้ คุณหนุ่มก็พูดว่าอ่ะพูดง่ายๆเป็นภาษาบ้านเราก็คือนรกใช่ไหมครับ อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่าก็เข้าใจเอาเนาะที่ร้อน คุณหนุ่มก็ถามว่า ก็คือไปกับพญาพิงคราชกับครูบาคันธาพาไปใช่ไหมครับอาจารย์ไพศาลก็ตอบว่า สมมุติที่ร้อนนะ ร้อนจะมีร้อนด้วยบรรยากาศจะมีควันดำควันแดงพวยพุ่งไปมา นิมิตพิศวงอาจารย์ไพศาลแสนชัย จากการที่คุณหนุ่มคงกระพันได้ไปสัมภาษณ์อาจารย์ไพศาลแสนชัยเกี่ยวกับนิมิตและมีช่วงหนึ่งคุณหนุ่มได้สอบถามเรื่องราวหลังจากที่อาจารย์ไพศาลเริ่มโด่งดังและมีผู้คนมากมายหลั่งไหลกันมาถามกันใหญ่ อาจารย์ไพศาลก็พูดว่า นอกจากลุงเต้งนะก็จะมีอีกหมู่บ้านใกล้ๆเนี่ย ลุงเต้งกับลุงคนนี้เป็นเพื่อนกันชื่อลุงเก๋ง เป็นคนจีนเป็นข้าบดีผมก็บอกให้ลุงเก๋งน่ะให้รีบไปทำบุญนะอายุจะบั้นปลายแล้วอีกไม่กี่วันและคุณลุงเขาก็ฟังและก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่รู้นะบอกแล้วก็แล้วไป ไม่ได้บังคับเขา ทำบุญเนอะลุงเก๋งเออลุงทำได้และลุงก็บอกว่าลุงจะไปกรุงเทพไปส่งคนงานหรืออะไรก็ไม่รู้และลุงจะกลับมาทำบุญ อาจารย์ไพศาลจึงบอกว่าโหอย่าเพิ่งไปไปทำบุญก่อนลุงเก๋งก็ไม่ฟังก็พูดว่าลุงจำเป็นต้องไป อาจารย์ไพศาลก็พูดว่าเดี๋ยวมันจะตรงกันนะ อย่าเพิ่งไป ลุงเก๋งก็บอกว่าไม่เป็นไรแกยังแข็งแรงพอแกไปแล้วขากลับขึ้นมาแกนั่งรถไฟมาก็ปรากฏว่าตายในรถไฟ ก็ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร ไม่ทันมีใครเห็น ก็ตรงตามที่ผมบอกไว้เลย คนก็ตื่นขึ้นมาศึกษากัน ทุกวันนี้น่ะบ้านเหนือบ้านใต้ผมไปไหนไม่ได้นะ ขึ้นบ้านใครไม่ได้เขาหวาดระแวงกลัวไปทัก แค่จะไปซื้อของก็คิดกันมากและอาจารย์ก็หัวเราะ คุณหนุ่มก็ถามว่าอาจารย์พูดเล่นมากกว่า เขาน่ะมีแต่ต้อนรับอาจารย์ไพศาลก็พูดว่าไม่มี อะไรน่ะไม่เชื่อลองดูถามเขาดูสิชาวบ้านน่ะ คุณหนุ่มก็ถามอีกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมั้งครับนั่นมันสี่สิบปีแล้วอาจารย์ก็พูดว่ามีอยู่ คุณหนุ่มก็พูดอีกว่าเขาจะกลัวอะไรถ้ารู้ก็ไปทำบุญ อาจารย์ไพศาลก็ตอบว่าคนเรามันปรงไม่ได้ก็มีปรงจิตปรงใจไม่ได้ คุณหนุ่มก็พูดว่าอาจารย์และเจ้าหน้าที่ที่เขามีข้อมูลนี้น่ะ เขาไม่หวงเหรอครับบนสวรรค์อาจารย์ก็ตอบว่าไม่หวงความลับสวรรค์เปิดได้ผมมาเปิดผมขออนุญาตมาเปิด